กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อทุกคนในสังคมไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการปฐมนิเทศทุนการศึกษาโอดอสรุ่นที่ 3 หนุนเยาวชน 1,200 คน สู่โอกาสเรียนต่อ ปั้นช้างเผือกไทยสู่เวทีโลก ย้ำการศึกษาเป็นกุญแจสร้างคนเพื่อพัฒนาชาติ เลขาธิการกพฐ เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2570 เลขาธิการกพฐ พร้อมด้วยรองเลขาธิการกพฐ เข้าร่วมการประชุมจัดทำข้อเสนอแนวทางการปรับปรุงหลักเกณฑ์ และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา และตำแหน่งครูผู้ช่วย เพื่อให้เกิดความเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา สพฐ ร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมฟังเทศน์มหาชาติกัณฑ์ที่ 9 มัทรี ณ วัดเบญจมบพิตร
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใคร ต้องไกลโอเอ ข่าวสพฐ.